สบายดีทุกคนสบายดีกันยามเช้าๆนะทุกคนตอนนี้ก็มาพบกับน้องลี่ที่ซองลี่สาวลาวลองสานทุกคนมือนี้น้องลี่ซีมีแผนการเดินทางนะทุกคนน้องลี่กําลังซีเดินทางไปอ่าภาคใต้ไปทางภาคใต้ของประเทศเาเลาวเลยเนาะพยายามอ่านพี่น้องอยูพุนเพราะว่าอ่านพอน้องลี่ทันกับเป็นคน ไต่เนาะเป็นคนสวัสดิเขตและมือนี้น้องลีก็ทีไปภูเลนเนาะเดินทางไปทางพุทธและไปทางภาคใต้ของประเทศลาวภูเล่ไปกับแม่บางเอร์รถชนะละกะันไปง่ายเนาะไปน้องกันสี่คนคือน้องลีจะได้ขี่รถโดยสารจากลองสารนี้จากอันลองสารนี้ไปไปลงยูป,ป้าไล่ป้าไล่ทางแยกไปอันภูเล่ไปทางใต้ภูเรนนะ่ะไม่นเนาะเดิ มันจะแยกไปด้านซ้ายส่วนเบื้องขวาไปเบือเบ้องขวาก็คือไปเวียงจันทร์น้องลีจะได้หลงอยูสามแยกอะไน้องนะทุกคนละกะันทาไอ้ไงละกะันเ้ยรถจะนามาฮับเอาเนาะคือฮอสิไปนำการซีคนถ้าซี่ให้จุเพิ่นลงมาฮับเอาอพี่ก็คือใช้เวลาโดนเติมเนาะเป็นซีสุโมเพนเนาะกลับไปกลับมา,ก,บมาก่อนซีออกไปนอกคนอีกแล้ววันนี้ก็เลยตกลงกันว่าุ้งลีกับแม่บางขี่รถโดยสารไปออกไปหลงันท่าละกลัมา เออไอ้ญงกับเอร์รจนามาตอนเอาอยุฮาร์ลก็คือไปเลยจังบอสซักซาเสียเวลาคือมื้อนี้เฮากะมีการเดินทางเขากำลัง,งทีอันห้างเครื่องห้างของไปขึ้นรถยูคิวรถเนาะทุกคนเดี๋ยวน้องรีขอตัวห้างเครื่องก่อนเดินลวก็ซีไป,ไ,ปไปท้ารถยูพุนละกะขึ้นรถไปแล้วก็ไปท้ายูพุ่นเลยเนาะบอสว่าเฮาซีท้าจักสมงเนาะเพราะว่าเมื่อกี้นี่โทรไปน้องรจนาหากระตื้นนอนเนาะทุกคน เดี๋ยวไปเจอกันอยู่คุณตอนขึ้นรถเลยเนาะนี่ทุกคนตอนนี้เขามาฮอดอันทางแยกปลาไร่แล้วเนาะคือเขามาฮอดตั้งแต่สิบโมงครึ่งจนตอนนี้หนึ่งโมงแล้วนะแม่เนาะหนึ่งโมงแล้วออกมาจากบ้านก็คือแปดโมงครึ่งมาฮอดพี่สิบโมงครึ่งจนตอนนี้ท้ามาหนึ่งโมงปลายแล้วเนาะยังประทานได้ไปเพื่อจนว่าไปกินขา้าวกินน้ำมาแล้วลนะเนาะ คือเฮายังบ่ได้ไปเดียวถ้าได้ไปที่ไทยทุกคนเบิร์อีกทอนึงเนาะคือท้าจำเมือยและไม่บางจำนอนท่านี่ทุกคนหลังจากที่เฮาท้ามาเป็นเวลานานแสนนานนอะตั้งแต่สิบโมงครึ่งจนตอนนี้สองโมงแล้วนอะหาก็ได้ออกมานี่ท่านางงามสบายดีเพื่อนไหมสบายดีทุกคนน้องรถจะนารองสารนะ ตามเบิ้งเนาะว่าซิมีคลิปอย่างเด้ที่เฮาไปภาคใต้ของประเทศลาวยังบ่หูเทือนเนาะว่าซิได้ไปสิไดเด้เดียวตอนนี้เฮากำลังเดินทางเนาะเดียวท้าเบิ่งเนาะว่า้องลี่สิเมาลถบอตอนนี้ฮาก็ขึ้นรถยังบ่ทันรู้สึกเมาเทือนเนาะเพราะว่างับยาไปซองเม็ดทาละนั <c oughs> ่นเนาะแม่บางก็กินยา าตัวนี้แม่นแขวงบริคัมสซเมืองปากสามราเมศทางนี้แม่นทางเดียวกับอันไปเมืองละเปรเนาะแต่ว่าตอนมาตอนไปเมืองละเปรฮันกระถ่ายแล้วเนาะแต่ว่ามันลึบมาเท่นี้ก็เลยได้ให้เบิ้งอีกเท่อน,นึง โมงแล้วจนตอนนี้ห้าโมงแล้วยังพันไปหอดจุดหมายเธอเนาะอ็เมือ่อยอยังบุหัวอีกจากสโมงเนาะก่อนหาวทีสี่ก่อนทีหาวสีไปหอดจุดหมายเนาะย่งบุหัวเธอเวลายบอนเติบเนาะแต่เธอนี้น้องลีโบเมารดเนาะทุกคนเพราะว่าทางมาภาคใต้ของประเทศลาวมันมันบด,ดีขึ้นภูล้งภูนั่นเองเนาะมันซื้อจึกเลยและก็เลยบ่เมาฮียบางเมาวะ เมาเมาเนาะเดี๋ยวทาเบิรงอีโกโนว่าซีอีจัก,จกสมุนกันสิไปหอดอยังบุฟฟงเถื่อป้าทุกคนสร้างโอ้สวนสัตว์ขมวนอยู่สวนสัตว์ตขมวนป้าก้ห้าก็เคยเห็นเถื่อแรกก็หนีเห็นสรนะ้างน่ะหนีไมเคยเห็นาก็เคยแทกก็เห็นตัวแทกเห็นตัวแทกตัวปลอมมันก็เห็นอยู่หกปันน่ะ มาเวากินข้าวเนาะออกมาพุ่นกับเป็นเวลาแปดโมงครึแปดโมงครึ่งเนาะออกมาจากลองสารเท่มาทายูอาาย่อันทายู่อันอันในเกาะปลาไหลฮันกาจนฮอดสิบสองโมงหรือว่าหนึ่งโมงนี่เละเนาะแล้วเฮาก็เดินทางมาฮอดพี่จนว่าฮอดอันหกโมงครึ่งแล้วเนาะทุกคนอย่างบ่ฮอดจุดหมายเฮาเทือเนาะ หกโมงครึ่งนาเดียวนี้นะยังอยู่เมืองทาแคกเมืองทาแคกแข่งคขมวนอยู่เนาะเฮายัางวันได้ออกเดินทางเพื่อกําลังสิกินข้าวเรากำลังสิกินข้าวเนาะในตอนกินข้าวบริษัท่ายทุกคนอันนี้ยูตราดที่ใดับบโฮูเนาะฮัสซีมาแวก,กินข้าวตอนกินบริทไทยเนาะทุกคน เดี๋ยวจะนั่นกระซิออกเดินทางกันต่ออ๋อนี่ทุกคนตอนนี้ทำามาหอดอันเมืออันแข่งสารวัลแล้วเนาะทุกคนแต่ยังบระธานหอนเหอนเ,อนเทือนเนาะตอนนี้ก็เป็นเวลา12โมงแล้วเนาะทุกคน ยังบทันหอดบอนจุดหมายหอดบอนพักหอนเหงันพี่น้องเทือนเนาะ เมนอ oh, okay. uh, ันออกมาเตนองสาเมนออกมาเตนลองสาเมนเปดหมูเครื hmm. okay. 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 ่งมาฮอดปลาไลเมนอ่าสิบโมูเครื่องเนาะหนึ่งส่วมาทานทางงามกันจากโมงตั้งแต่สิบหมูทอดหนึ่งมงแล้วุกคนหนึ่งมูออกออกแต่หนึ่งมูมฮอดออกแต่ปลาไหลหนึ่งหมูมฮอดทีสิบหนึ่งหม่อะน้ำเตพุ่งมาทอดทีทอดดีมาฮอดทีเ็นสิบสองมูเครื่ง บางสิบสองโมงกว่าเอสิบสองโมงสิบสองโมงกว่านอได้ไหนอนนอนแต่อันอันนี้มันย้อนมาขี่รถกลางคืนมันจึงมันจึงหัวซาเนอะเพราะว่าเาขี่รถไม่ไหวองงมันระวังในการรวมกันสิบสองโมงบ่าเลยมาขึ้นสิบสองโมงบขึ้นนี้เพราะก็ทาจอดดีจอดเนี่ยเราเนี่ยได้ขี่ไวเนาขี่แบบซาซาคอยมาก็เป็น สิบสองโมงครึ่งเนาะเดี๋ยวน้องลิซี่คอตัวนอน,อน,อน,นแตอนอนคนเพราะว่ดดาตอนนี้เนิ่งงงเครื่องตีหนึ่งวะตอนนี้จะหอดีหนึ่งจะฮอดีสองแล้ว๋ย่าลืมลิซี่ขอตัวนอนแตอนอนคนเพราะว่าคลิปรถมาเมื่อยห็นเนาะไม่บางกันหน้าจะอาบน้ำเลยงเนาะอย่าทุกคนทัาทติดตามเบิเด้อว่าซีมีคลิปอย่างอยู่ที่สาระสารวันเนาะตอนนี้เขาอยู่แขวงสารวันนะเด้อ เดี๋ยวทุกคนถ้าทีดตามมึงด้วยว่าพวกเขาสิมีคลิปอย่างออกมาแล้วก็สิพากันไปไซเดีเดี๋ยวทุกคนถ้าทีดตามมึงด้วยคลิปนี้ลาไปก่อนบ๊ายบาย